ตอนที่ 4 สวัสดีครับคุณเมย์ ผมยักคิ้วรับเมื่อบอดี้การ์ดกล่าวทักทายตอนเดินผ่าน หลังจากคุยกับไอ้ทัศน์วันนั้นผมก็ได้เปิดโลกเป็นอย่างมาก ความจริงแล้วเป็นไอเมย์ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิด เหมือนได้เป็นตัวเองซะมากกว่า ยกเว้นกรณีที่ต้องไปเจอตระกูลเจตเดชากับนลินทรไพศาล อ้าวไอเมย์ดีขึ้นแล้วเหรอ เลิกงามยามดี วันนี้ฝนท่าจะตก 6 โมงกว่าแล้วแต่คุณหนูรองยังอยู่บ้าน ดีขึ้นแล้ว วันนี้มึงไม่ออกไปเที่ยวไหนเหรอ ผมยิ้มกวนและใช้น้ำเสียงเชิงกระแสตอบกลับไป ไปดิ จะมาชวนมึงไปด้วยกันเนี่ย ไปปะไอ้ตุลส่งซิกมาให้ผม ถ้าเป็นไอเมย์เนี่ย คงต้องเข้าใจใช่ไหม ไปดิ เดี๋ยวกูขอเรียกบอดี้การ์ดแป๊บ ในขณะที่ผมกำลังจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากด มันก็เข้ามาแย่งไปจากมือผมก่อน เรียกเลิกอะไร ไม่ต้อง มึงเชื่อกู เอาพวกแม่งไปก็หมดสนุกกันพอดี คำพูดคำจาของไอ้ตุลทำผมตากระตุกอีกแล้ว แต่ยังไงมันก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเนื้อเรื่องซะด้วยสิ พรุ่งนี้มีอีเวนต์ใหญ่ แถมเมย์ก็ไปปรากฏในฉากตามปกติ คงไม่น่ามีอะไรหรอกมั้ง เออ งั้นเดี๋ยวกูขอเอาไอ้ทัศน์ไปด้วยคนนึง ได้ยินอย่างนั้นมันก็คืนโทรศัพท์ให้ผม ก่อนจะยกมือขึ้นเช็คเวลาจากนาฬิกาที่ดูคุ้นตาแปลกๆ ในขณะเดียวกันนั้น ชายกำยำล่ำสัน สวมสูทสัญลักษณ์ประจำตระกูล อัครโชติเวชพร้อมดาวอีก3 ดวง เดินมารายงานสถานการณ์กับชายอีกคน ที่นั่งหลับตาพิงพนักเก้าอี้ตัวใหญ่อยู่กลางห้อง คุณตุลคุณเมย์ออกจากตระกูลเราไปแล้วครับ มีทัศน์กับติมติดตามไปด้วยในรถ ศิลฤทธิ์ลืมตาขึ้นมาช้าๆ เขาหนักใจกับลูกชายสองคนนี้ไม่น้อย ออกไปไหนไม่ระมัดระวังตัว คงต้องปล่อยให้เจอบทเรียนราคาแพงสักวันแล้วละมั้ง ถึงจะหลาบจำเสียบ้าง จดหมายล่ะ คาสิโนที่เพิ่งเปิดใหม่ของเจตเดชาครับ ยอมใจพวกมันจริงๆ ฉันอุตส่าห์เปิดบ่อนให้มันเล่น แต่มันกลับเอาเงินไปถลุงข้างนอก ท่านจะให้ผมสั่งคนของเราตามไปไหมครับ ศิลฤทธิ์ส่ายหัวเอือมๆ บทเรียนราคาแพงที่ว่าคงถึงเวลาต้องเริ่มแล้ว ใครจุดธูปเรียกมึงมาเนี่ยไอติม ไอ้ตูนเดินไปก็บ่นบอดี้การ์ดไปฉอดๆ เมื่อตอนที่โทรไปเรียกไอ้ทัศน์บังเอิญมันอยู่ด้วยกัน ไอติมเลยตรงขึ้นรถด้วยความไว ดึงขาให้ตายยังไงก็ไม่ยอมออก โถคุณหนูผู้สุดแสนหล่อเหลา ให้ผมตามมาเปิดหูเปิดตาหน่อยเถอะครับ วันๆเจอแต่หน้าครูฝึก ถ้าผมท้องได้เหมือนปลากัด คงออกลูกมาหน้าตาคล้ายเขาแน่ๆ อีกอย่างผมจะได้ปกป้องคุณตุลได้ไงครับ ถ้ามีใครคิดปองร้ายนะ ผมจะชักปืนออกมายิงทิ้งปิ้ว ไอ้ติมเข้าไปบีบๆทุบๆที่ไหล่ของไอ้ตุลใช้เสียงสองเสียงสามพูดจาหวานล้อม ยิงหน้ามึงสิ ที่นี่เขาห้ามใช้อาวุธเว้ย ไอ้ตุลหยุดเดินแล้วหันมาทำท่าจะตี แต่ความไวของไอ้ติมมีมากกว่า มันพนมมือขอโทษขึ้นมาทัน ก่อนที่ฝ่ามือพิฆาตของไอ้ตุลจะลงหัว ยินดีต้อนรับครับ กว่าจะเข้ามาถึงด้านในได้ ต้องผ่านด่านตรวจมาถึง3ขั้น แต่เมื่อก้าวขาเข้ามาแล้ว มันเหมือนกับโลกอีกใบไปเลย เชี่ย ของโคตรดีเป็นงี้เอง ไอติมตาค้างกับแสงสีเสียง แต่ไม่ใช่แค่มัน ผมเองก็ด้วยแค่เก็บอาการอยู่ โอ้โห ไม่คิดเลยว่าของจริงมันจะสุดยอดขนาดนี้ ดูมีระดับกว่าที่ผมคาดการไว้มาก โลกของคนรวยเป็นแบบนี้นี่เอง ไม่เหมือนวงไพ่วงไฮโลเลยสักนิด ทัดทัด ตรงนั้นมีโคโยตี้ด้วยว่ะ ไอติมชี้ไม้ชี้มือไปทั่ว เหมือนเด็กที่เพิ่งเคยเข้าสวนสัตว์ครั้งแรก ไอสัตว์นั่นนางโชว์ เกือบจะรอดแต่ไม่รอด เพราะไอทัดทุบมันแทนไอตุนไปแล้ว ในอีกมุมหนึ่งชายร่างสูงปรากฏตัวขึ้นบนชั้นลอยที่อยู่ไม่ไกลนัก ในมือของเขายกโทรศัพท์ขึ้นทาบหู ก่อนจะตอบกลับปลายสายด้วยน้ำเสียงเคารพ เจอตัวแล้วครับ หมา ไอ้ตุนร้องเสียงหลงจนผมต้องหันไปมอง มันชี้ไปทางรถเข็นที่มีปอมเมอเรเนียนขนดำฟูนั่งอยู่ด้านใน เฮ้ย ไอ้ติม ไปเอามันหนีดิ กูจะปกป้องคุณเมย์เอง ทั้งสามแตกตื่นกันเป็นอย่างมาก ตุลยวัฒน์จับคนเป็นน้องให้หันหน้าเข้าหาตน บอดี้การ์ดคนหนึ่งกางแขนสองข้างกั้นกลางกำบังเมธเมธีไว้ ส่วนอีกคนก็รีบวิ่งเข้าหารถเข็นนั้นด้วยความเร็วสูง พวกมึงเป็นไรกันเนี่ย ผมขำกับการกระทำกระโตกกระตากของพวกเขา หางตาเหลือบเห็นไอติมเข็นน้องหมาอยู่ เลยเดินไปจับไหล่มันเอาไว้ จะเอาน้องไปไหน บ้านกูจ่ายค่าจ้างน้อย จนมึงต้องขโมยหมาเขาไปขายเลยเหรอวะ สวัสดีค่ะ หนูชื่ออะไรหึ พูดกับไอติมจบ ผมก็นั่งยองลงไปทักทายเจ้าตัวเล็กในรถเข็น ยื่นหลังมือไปตรงหน้า น้องทำจมูกฟุตฟิตอยู่ครู่นึง ก่อนจะเลียเบาๆ คุณเมย์ไม่กลัวหมาแล้วเหรอครับ เมื่อผมเงยหน้ากลับขึ้นไป ก็เห็นไอติมอ้าปากค้าง พูดตะกุกตะกัก ไม่สิ ไม่ใช่แค่นั้น แต่รวมถึงไอ้ตุนกับไอ้ทัดด้วย กลัวหมา น่ารักขนาดนี้มีอะไรต้องกลัววะ ผมลูบหัวหมาน้อยขี้อ้อนด้วยความเอ็นดู ไม่นานนัก ไอ้ทัดก็วิ่งกรูเข้ามากระซิบข้างหู ที่จริงแล้วก่อนหน้านี้คุณเมย์กลัวหมามากนะครับ คำพูดของมันทำผมตาค้าง ทำไมไม่รอให้ผมอุ้มน้องออกมาจากรถเข็นก่อนเลยวะ ไอ้เวรนี่ กูหายแล้ว พอดีรู้จักหมอคนนึงที่เป็นนักบำบัด เขาเก่งมากเลยนะ แม่งช่วยทำให้กูรู้สึกว่าหมาน่ารักขึ้นเป็นกองอะคุณเมย์ไปหาหมอ ฉิบหายแล้วไง ลืมไปเลยว่าหัวเด็ดตีนขาดยังไงผมก็ไม่เข้าโรงพยาบาลนี่หว่า เจอกันข้างนอกไม่ได้เข้าโรงพยาบาล พูดจบไอ้ทัศน์ก็ขยับตัวเข้ามาใกล้พร้อมเอามือป้องปากกระซิบที่ข้างหูผมอีกครั้ง แต่ ที่คุณเมย์กลัวคือหมอนะครับแค่รู้ว่าใครเป็นหมอต่อให้อยู่ที่ไหนใส่เสื้อผ้ายังไง คุณเมย์ก็ไม่เข้าใกล้เด็ดขาด ฝักมึงไม่บอกพวกนี้ละวะ โอ๊ยพวกมึงหยุดจับผิดมันสักทีกูนัดเพื่อนไว้เนี่ยสายตายหาแล้วไปไปไปมึงหายกลัวหมาก็ดีกูจะได้เอาลูกกูออกมาเลี้ยงข้างนอกสักที ถือว่าผมยังพอมีโชคอยู่บ้างที่ไอ้ตุลมันดึงความสนใจของทุกคนไปด้วยการโวยวาย มันเดินนำไปยังโต๊ะรูเล็ตที่มีคนจับกลุ่มอยู่รอบๆ 2-3 กลุ่ม เฮ้ย หนุ่มขาวตี๋ผมดำคิ้วเข้มยกมือขึ้นทักทายก่อนที่ไอ้ตุลจะเดินนำพวกผมไปร่วมกลุ่มกับมัน โทษทีพอดีมีเด็กหลงตามมาด้วยเสียเวลาไปหน่อย ไอ้ตุลหันมามองหน้าไอติมที่ยิ้มแห้งทำไม่รับรู้ นี่น้องกูชื่อเมย์ ส่วนไอ้สองคนข้างๆก็คิดซะว่ามันเป็นจิ้งจกกับตุ๊กแกแฮ่ใช่ครับพอจะมีแมลงหวี่ทอดกรอบโรยเกลือร้อนๆสักจานไหมฮะใช่ที่ไหนล่ะครับคุณตุล ไอติมเอามือลูบท้อง งานหลักเป็นตลกคาเฟ่แหละแต่ก็ถือเป็นเรื่องดีที่เรียกเสียงหัวเราะให้กับเพื่อนในตุนได้ บอดี้การ์ดบ้านมึงตลกดีว่ะกูชื่อบอสตันยินดีที่ได้รู้จักนะ มันยิ้มให้ติมก่อนจะหันมาแนะนำตัวกับผม บอสตัน ชื่อคุ้นๆแต่ก็ยังนึกไม่ออกอยู่ดี ช่างมันไปก่อนเถอะเดี๋ยวมีบทเมื่อไหร่ก็นึกออกเองนั่นแหละ มึงเอาน้ำให้กูสักแก้วหน่อย ผมหันไปบอกไอ้ทัศน์ที่ดูเหมือนจะชินกับสถานที่นี้มากกว่าไอติมเมื่อรู้ว่ามีของกินด้วยก็หูผึ่งขอตามไปอีกคนทิ้งผมยืนดูไอ้ตุนเล่นพนันแบบไม่ลืมหูลืมตาไม่สนใจแล้วจะพากูมาด้วยทำไมวะเนี่ยอยากจะถามอยู่เหมือนกันแต่ยังก่อนยังพอทนได้ มึงไม่เล่นเหรอกูให้ยืมชิปก่อน10 ล้านพอไหม ไอ้หน้าตี๋บอสตันเดินเข้ามาใกล้ผมเพื่อชวนคุยอย่างว่าในนี้มันเสียงดังพอตัวแล้วมันก็คงกลัวผมเหงาด้วยแหละ เอาเลยแค่ไอ้ตุนวันเนี้ยไม่รู้ว่าเลข8หลักจะพอไหม พูดไปก็มองไปทางไอ้ตุนที่ตอนนี้เข้าโลกส่วนตัวไปโดยสมบูรณ์แบบแล้ว เฮ้ยไม่จริงหรอกกูเป็นเพื่อนมันมานานเที่ยวแบบนี้ด้วยกันตลอดไอ้ตุนมันเหนียวจะตาย แต่ก็อย่างว่าของแบบนี้มันมีได้มีเสีย สองหนุ่มยืนคุยกันอยู่พักใหญ่จนได้รู้ว่าธุรกิจทางบ้านของอีกฝ่ายคือโรงแรมชั้นนำที่มีสาขาอยู่หลายประเทศหมายถึงธุรกิจหลักที่ให้โลกรับรู้เหมือนกับยอดภูเขาน้ำแข็งที่โผล่ออกมาเหนือมหาสมุทรใช่ว่าด้านใต้จะแบนราบมันย่อมมีภูเขาน้ำแข็งอยู่เช่นกันแต่ใหญ่มากแค่ไหนคนเดินดินทั่วไปมิอาจรู้ได้ มันก็ไม่ได้ต่างจากตระกูลของเขาและอีกสองตระกูลพี่น้องที่อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันมาหลายสิบปีอย่างเจตเดชากับนรินทรไพศาล เห็นเขาว่าลูกคนเล็กของบ้านอัครโชติเวชเป็นคนประเภท นั่นแหละ กูว่าไม่จริงนะมึงออกแนวกวนตีนมากกว่าคุยสนุกดีกูชอบ ผมถึงขั้นขำกับคำพูดของไอ้บอสตันคุยกันแค่แป๊บเดียวมันรู้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ หมายถึงชอบกูนะ <laughs> just kidding ไอ้สัตว์ <laughs> ผมหัวเราะชอบใจกันอยู่พักนึงเวลาเจอคนศีลเสมอกันก็จะอารมณ์ประมาณนี้ ค่อยรู้สึกดีขึ้นมาหน่อยที่ออกมาข้างนอกโลกใบเนี้ยยังมีอีกหลายมุมให้ผมเรียนรู้ เฮ้ยเหี้ย เสียงปืนสองมาจากทิศทางไหนไม่รู้ทำให้เกิดความวุ่นวายขึ้นภายในโถงกลุ่มคนชุลมุนวุ่นวายหนีตายกันจ้าละหวั่น ผมก้มตัวนั่งลงหลบใต้โต๊ะตามสัญชาตญาณสายตาก็มองหาไอ้ตุลก่อนเป็นอันดับแรก ไอ้เมย์มึงโอเคไหมบาดเจ็บตรงไหนหรือเปล่า มึงวิ่งมาทำไม ผมตะคอกเมื่อไอ้ตุลที่เห็นผมก่อนรีบวิ่งย้ายจากโต๊ะอีกตัวมาหาผมสัตว์เอ้ยดีนะแม่งเป็นตัวหลักแต้มบุญสูงไม่งั้นสีแง่แก่ไปแล้ว ไหนดูดิโดนยิงเปล่า ไอ้ตุลยังไม่ยอมหยุดความวุ่นวายจะจับผมหมุนเป็นม้าให้ได้จนกระสุนปืนมาหยุดอยู่ตรงพื้นห่างจากเท้าพวกเราไปไม่เกิน10 เซนติเมตร ขอโทษนะครับคุณตุล ไอติมวิ่งมาเอาถุงคลุมหัวไอตุลก่อนจะลากพามันไปด้านหลังโดยมีไอ้ทัศน์คอยยิงสกัดให้ มันทำเหี้ยอะไรวะน่ะ ผมมองตามทั้งสองคนไปจนลับสายตาคือมันลักพาตัวไอ้ตุลหรือยังไงใครก็ได้อธิบายที คุณตุลกลัวเลือดมากครับถ้าเห็นเลือดจะเป็นลมคุณเมย์วิ่งตามไปทางเดียวกันได้เลยผมยิงสกัดพวกมันให้แล้วจะตามไป ไปสิครับกระสุนผมจะหมดก่อน ไม่ให้เวลากูทำความเข้าใจเลยเออไปก็ไปวะ ผมชักปืนออกมาเตรียมป้องกันตัวก่อนจะวิ่งไปตามทางที่ไอ้ทัศน์ว่า หยุดถ้าไม่อยากตายอย่าขยับ ผมตะโกนสั่งเมื่อเห็นคนแต่งตัวคล้ายกันกับพวกที่เข้ามาก่อความวุ่นวายยืนทำอะไรสักอย่างอยู่ข้างหน้า มันยกสองมือขึ้นช้าๆก่อนจะหันหน้ามา ผมยอมแล้วครับอย่ายิงผมเลยผมยอมแล้ว เสียงกระสุนที่ดังมาจากด้านหลังทำหัวใจผมตกลงไปอยู่ที่ตะตุ่ม เมื่อผมหันหลังกลับไปก็เห็นชายคนหนึ่งนอนจมกองเลือดอยู่บนพื้นไม่ไกลจากผมมากนัก ชายคนหนึ่งถือปืนเดินตรงมาหาผมเขาลั่นไกอีกครั้งก่อนที่ผมจะได้ยินเสียงคนล้มจากด้านหลัง มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยถ้าอยากตายก็ไปตายที่อื่นอย่ามาตายในที่ของกู เขาหยุดอยู่ตรงหน้าเอาปืนจ่อหัวห่างจากหน้าผากผมไม่ถึงเซนติเมตรกัดฟันกรอดด้วยความโกรธกริ้วคิ้วสองข้างยกขึ้นสูงหายใจถี่เร็วผิดจังหวะในขณะนั้นผมเองก็งงได้แต่ยืนอ้ำอึ้งไม่รู้ว่าต้องพูดอะไรไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นใครถึงกล้าเอาปืนมาจ่อหน้าด่าผมแบบนี้ คุณเตชินช่วยเอาปืนออกจากหน้าคุณเมย์ด้วยครับ เมื่อไอ้ทัศน์ที่วิ่งมาเห็นสภาพผมมันก็รีบยกปืนขึ้นขู่คนตรงหน้าทันที ถ้าไม่ได้กูเจ้านายมึงกลายเป็นผีเฝ้าบ่อนไปแล้วรีบพามันกลับบ้านไปนอนเถอะ เมื่อเห็นว่าไอ้ทัศน์เล็งปืนมาทางนี้มันก็ยอมลดปืนจากหน้าผมแล้วก็เดินกลับไปทางเดิม คุณเมย์เป็นอะไรครับเจ็บตรงไหนหรือเปล่าทำไมถึงทำหน้าแบบนั้น ผมมองตามแผ่นหลังของคนที่ไอ้ทัศน์เรียกว่าเตชินอย่าบอกนะว่าเตชินเดียวกันกับเตชินที่กูเผาพริกเผาเกลือสาปไป เหี้ยทำไมแม่งโหดจังวะฆ่าคนตาไม่กระพริบ แล้วกูต้องสู้กับคนแบบนี้เนี่ยนะเอาจริงดิ บอดี้การ์ดสองคนวิ่งเข้ามาหาชายหนุ่มซึ่งตอนนี้เขากำลังอยู่ในจุดเดือดดาลเป็นที่สุดทั้งสองมองหน้ากันใช้สายตาสั่งให้อีกฝ่ายเป็นคนรายงานสถานการณ์จนท้ายที่สุดคนที่มีบทบาทรับผิดชอบมากกว่าอย่างใครก็เป็นฝ่ายเปิดปากพูดขึ้น มันเป็นคนของคุณริวครับเตชินหลับตากดอารมณ์สิ่งที่เขาไม่อยากจะได้ยินที่สุดก็คือชื่อนี้เนี่ยแหละ เตรียมรถ กูจะเอาการ์ดขอบคุณไปส่งให้มันสักหน่อย
<coughs> Test test พระเอกออกมาท้ายตอนเลยท้ายช่วง เรียกว่าพระเอกได้ไหมเอ่ย คือเป็นพระเอกที่เมย์เนี่ยเผาพริกเผาเกลือสาบแช่งไปก่อนที่จะได้หลุดเข้ามาอยู่ในนิยายเล่มนี้ คนที่ชื่อว่าเตชินเนี่ย เขาจะเป็นพระเอกในชีวิตจริงของเมย์หรือเปล่า เอ๊ะ หรือยังไงลืมไปเรื่องนี้ไม่มีนายเอก มีแต่ตัวร้าย แต่ตัวร้ายอย่างเมย์เนี่ย เขาจะมีเมียเป็นของตัวเอง หรือเขาจะมีผัวเป็นของตัวเองกันแน่คะ มันต้องแบบมีสักทางหนึ่งที่เป็นทางของเรา ทุกคนคิดเห็นว่ายังไงอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้นะคะ
ช่วงสอสอพบปะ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  ปะไม่มีเอ็กโคด้วยปะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็จะเป็นการหยิบเอาคอมเมนต์จากคลิปต่างๆมาพูดคุยกันนะคะสัก 2-3 คอมเมนต์แล้วกันเนาะพอแบบกรุบกริบจุ๊บจิ๊บกระดุบกระดิบกระดองกระเดว มาที่คนแรกกันเลยค่ะคุณพิมยุดานะคะบอกว่า ปอยได้ใจมาก <laughs> อันนี้ปอยได้ใจมากแว็บแรกก็คือแบบงงนิดนึงว่าปอยได้ใจคืออะไรจนลองไปค้นๆดูว่าปอยเนี่ยแปลว่าสาป คอมเมนต์นี้น่าจะมาจาก EP ที่1นะคะเป็นฉากที่เมย์เนี่ย สาปพระเอกนั่นเองเนาะ <laughs> ขอให้มึงเจอคนที่ทำให้มึงอ่ะเสียใจร้องไห้ตาตุบตาป้นค่ะเป็นการปล่อยที่ได้ใจมาก อารมณ์นะเราเข้าใจอารมณ์แบบพระเอกเลวอะเข้าใจเพราะว่านี่ก็เจอมาเยอะแบบทำร้ายลูกฉันเหรอสุดท้ายแกก็โบ้ ไปกันที่คอมเมนต์ต่อไปเลยดีกว่าค่ะ คุณไอเทลนะคะบอกว่า ต่อเลยนะคะแอดอย่าให้รอนานไม่ดีต่อใจค่ะแอด ได้เลยค่ะจะพยายามอัปเดตมาเรื่อยๆเนาะสักอาทิตย์ละ 2-3 คลิปก็ยังดีเพราะว่าตัวสสเองก็มีงานประจำอยู่แล้วด้วยเนาะก็เอาเวลาที่เหลือจากงานประจำมาพากย์แล้วก็มาตัดต่อให้ทุกคนได้ฟังกัน จริงๆมันก็ไม่ดีต่อใจสสเหมือนกันนะคะเพราะว่าสสก็คิดถึงทุกคนไงก็แบบอยากจะให้ทุกคนมารับฟังนิยายเสียงของสส ก็ต้องขยันนิดนึงอะขยันนิดนึงโอเคค่ะมากันที่คอมเมนต์สุดท้ายเลยของคุณวิต้านะคะ สนุกมากค่ะชอบเสียงพากย์และการพากย์มากติดตามเรื่องนี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> ขอบคุณมากเลยค่ะจริงๆสสก็ไม่มีอะไรจะตอบแทนนอกจากคำว่าขอบคุณแล้วก็จะพยายามมาให้ไวที่สุดนะคะยังไงก็ ฝากนักเขียนนักพากย์ ตัวใหญ่ๆใจน้อยๆคนนี้ไว้ด้วยคนนะคะ <laughs>